Android Auto Thailand สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาดูรีวิวการติดตั้งจอ Android นะคะ กับรถ Mercedes-Benz W สองศูนย์ห้า ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นขนาดจอ สิบจุดสองห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็สวยสวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้าก็ติดจอ Android พร้อมกล้องถอยนะคะ เดี๋ยวเราดูกล้องถอยนะคะนี่ค่ะกล้องถอยนะคะ คมชัดมากค่ะ แล้วก็หมุนตามพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบเซ็นเซอร์หน้ารถหลังรถเดิมก็ยังอยู่นะคะโอเค นี่ก็จะเป็นหน้าของจอ Android นะคะ ตัวนี้ก็มีแสดงแดชบอร์ด ตัวนี้แสดงประตูนะคะ แล้วก็รอบเครื่องค่ะ แต่ว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงจะไม่ได้ขึ้นนะคะ แล้วก็มีการนำทางก็เป็น Google Map นะคะ แล้วก็โทรศัพท์ก็จะเป็นการเชื่อมบลูทูธนะคะ ข้อมูล เอ็น พี จี ตัวนี้ก็เป็นระบบเดิมของรถนะคะ ใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ ปกติทุกอย่างเลยนะคะ วิดีโอก็เป็นวิดีโอจากตัวเครื่องค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของแอป Android นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Google Map ค่ะ เราสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ ซี ดี ซี แล้วก็รองรับการแบ่งสองจอด้วยค่ะ เร็วมากเลยนะคะ แบ่งสองจอค่ะ แล้วเราก็ไปเลือกแอปที่สองที่เราต้องการได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็น YouTube Band นะคะ เป็น YouTube ที่ไม่มีโฆษณาค่ะเพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถใช้งานสองจอพร้อมกันได้ค่ะ ภาพก็คมชัดมากค่ะ ค่ะ เราสามารถเลือกเต็มหน้าจอได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแอปถัดไปกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี เป็นแอปดูทีวีออนไลน์นะคะ ช่องฟรีทีวี สามห้าเจ็ดเก้า ค่ะ เรากดทดลองฟรีก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะคะนี่ค่ะ กดทดลองฟรีค่ะ ช่องต่างๆนะคะ มีเยอะแยะเลยค่ะ ช่องสามค่ะ เป็น สาม เอช ดี นะคะ เพิ่มเสียงที่พวงมาลัยเดิมได้ปกตินะคะ List off เปลี่ยนช่องได้ค่ะ ททบห้าค่ะ เปลี่ยนช่องได้ทุกช่องนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีแอป Netflix นะคะ ลูกค้ามีบัญชีอยู่แล้ว ก็ล็อกอินเข้าไปได้เลยนะคะ แอป Netflix ค่ะ วี ที วี นะคะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ไทยจีนเกาหลีค่ะ เรากดอนุญาตนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์ต่างๆได้เลยนะคะ ตัวนี้เราต้องล็อกอิน Play Store ด้วยนะคะ ใช้งานเหมือนมือถือ Android เครื่องหนึ่งเลยค่ะ ลงชื่อเข้าไปนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปต่างๆเพิ่มเติมได้ค่ะ ตัวปรับ Equalizer นะคะ ปรับได้หลายแบบค่ะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ วิทยุนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นวิทยุออนไลน์ค่ะ ฟังเพลงนะคะ ก็สามารถฟังผ่านแอป Spotify ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะมี ยู เอส บี ให้ลูกค้าหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อเสียบไฟล์หนังไฟล์เพลงค่ะ เราสามารถดูผ่านจอ Android ได้เลยนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ใช้รถ Mercedes-Benz นะคะ สนใจติดตั้งจอ Android สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ ค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะทำไมมันติดตั้ง อ๋อ